วันหยุดนี้พาเด็กๆมาเรียนรู้กันที่ศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคองค่ะ
ArmTum Family
พวกเราไปกันที่โซนอิเล็กโทรเปีย เมืองแห่งนวัตกรรมกับโลกจินตนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด มีด้วยกันทั้งหมด 8 โซนค่ะ เริ่มเลยค่ะ เราต้องแปลงร่างเป็นชาวอวตารอิเล็กโทรเปียกันก่อนเลยค่ะ
ตาม
ยิ้มหวานเหรอ
ด้วยการลงทะเบียนพิมพ์ชื่อแล้วก็ถ่ายภาพค่ะ ระบบก็จะแปลงร่างเราเป็นชาวอิเล็กโทรเปีย โดยมีชุดให้เราเลือกแล้วก็มีสีสันต่างๆให้เราตกแต่งตามใจชอบเลยนะคะ
เฮ้ยพ่อติด
อุ๊ยอย่าเลือกตามหนู
เอาสีเขียวสีเขียว ปิ้ง
เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะเป็นชาวอิเล็กโทรเปียไปเรียนรู้แห่งนวัตกรรมการไฟฟ้ากันเลยค่ะ
ระเบิดเหรอ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อิเล็กโทเปีย พร้อมทะยานสู่โลกแห่งพลังงาน
ในส่วนของโซนที่ 2 เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมเกมต่างๆ โดยมีชื่อโซนว่า EGAT Innovation ปฏิบัติการนวัตกรรมไฟฟ้ากฟผ.งานนี้เด็กๆได้เรียนรู้ผ่านการเล่นเกมค่ะ ทั้งเป็นเกมแบบคนเดียว แล้วก็เล่นด้วยกัน 2 คนก็ได้นะคะ
หนุกไหมเอ็ม นี่โดรน
ในการเล่นเกมแต่ละเกมนะคะก็จะเป็นการสะสมคะแนนด้วยนะคะ
สำรวจโครงสร้างตรวจสอบ
โดยระบบจะบันทึกคะแนนให้เราสะสมในบัตรที่เราสแกนในแต่ละเกมค่ะ
ตอนนี้กำลัง กำจัด นี่ไงเดี๋ยวมันมีแสงสีตรงนี้
เด็กๆจะได้เรียนรู้วิธีการผลิตกระแสไฟฟ้า ผ่านการรับชมวิดีทัศน์ประกอบแสงสีเสียงค่ะ นอกจากนี้ก็มีกิจกรรมเกมเพื่อทบทวนความรู้นะคะ แล้วก็สะสมคะแนนกันอีกด้วยค่ะ
ฝุ่นเนาะ ESP
ต่อด้วยโซนที่ 4 e-transmission เส้นทางไฟฟ้าอัจฉริยะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ระบบส่งไฟฟ้า ระบบสมาร์ทกริด โครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะค่ะ โซนที่ 5 Ecology ภารกิจในเมืองไฟฟ้าแห่งอนาคต
ผู้ใช้ไฟฟ้า
เด็กๆจะได้เรียนรู้แนวคิดและองค์ประกอบเกี่ยวกับเมืองอัจฉริยะ Smart City การบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ
นี่พี่ตุลขับรถนะครับชนทุกอย่างที่ขวางหน้าครับ ชนมั่วเลยครับ เอาชนรถนะครับ ไป ค่าไฟแม่62 บาท
ก็แม่ซื้อน้อยอะ
อ๋อไปทำกันนี้ ไปตามรถกันที่ระบายสีอะ
แม่นั่นแหละแม่ตามหนูแม่สอนแม่
ตอนนี้พี่ตุลกำลังระบายสีอยู่ ระบายสีกะหล่ำปลีนะครับ
ไม่ได้จริงจังเลย
กะหล่ำปีพี่ตุลอันนั้นไก่ ลากขึ้นไป รึบกะหล่ำปีอยู่ไหนนู่นของพี่ตุลอยู่นี่ไง แม่ระบายไก่ติ้ง ส่งผลงานไปที่หน้าจอใหญ่ได้เลย ติ้ง เอาไม่ไปไปแล้ว <laughs> ไหนอะไก่ อ๋อไปอยู่ตรงนู้นแม่
หลังจากเรียนรู้ระบบการทำงานของไฟฟ้าแล้วเราก็ลองมาทำแบบทดสอบเพื่อวัดความรู้กันค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 5 คำถามค่ะ แล้วเมื่อถ้าเราตอบได้ในระดับดีเยี่ยม 4 ข้อขึ้นไป เราก็จะได้ ขึ้น leaderboard แบบนี้เลยค่ะ
ยอดเยี่ยมตอบถูกตอบผิดไปข้อหนึ่ง แม่มาแล้วบินมาแล้วอยู่ไหน ไหนอะเข้าเมืองยังนี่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 แม่แม่ ไปเร็วพี่ตุลจะโผล่แล้ว พี่ตุลอยู่ไหน อิมหาดิ พี่ตุลอยู่ไหนพี่ตุลมานี่แล้วพี่ตุลมายืนกับลูกตัวเอง แม่อยู่นู่น นี่มาเช็คคะแนนดีพี่ตุลได้ระดับอะไร
หลังจากเล่นครบทั้ง 5 โซนแล้วนะคะ ก็มาเช็คระดับพลังงานที่ได้เล่นจากเกมต่างๆค่ะ
ได้ระดับอะไร
ในโซนที่ 6 Electropian Check Up จุดเช็คระดับพลังงานค่ะ
ว้าว master พี่ตุลหันหน้ามา โอ้โห พี่ตุลได้ระดับ master ครับเล่นทุกเกมครับ
สุดท้ายค่ะไปชมวิวกันที่โซน 7 Panorama Viewpoint ท่องเที่ยวตามเส้นทางโคราช Geopark และโซนที่ 8 Hydrogen Viewpoint ชมโรงไฟฟ้าไฮโดรเจนและเรียนรู้กระบวนการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานไฮโดรเจนพลังงานสะอาด เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่เด็กๆจะได้ความรู้เต็มๆแบบฟรีด้วยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย สามารถเข้าชมได้ทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์ ในเวลาทำการกันได้เลยนะคะ
ArmTum Family.